สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ วันนี้พี่บิวตี้จะมาแนะนำหนังสือสรุป 8 วิชาเนาะสำหรับอ่านสอบสภาสำหรับนักศึกษาพยาบาลเนาะต้องมีเก็บไว้เนาะแล้วก็ก่อนอื่นเลยเนาะวิชาแรกนะคะ จะเป็นวิชาผู้สูงอายุนะ จะเป็นเล่มสีม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเนื้อหาภายในเล่มเนาะต่อไปเลยก็คือจะเป็นวิชากฎหมายนะคะ จะเป็นเล่มสีเหลืองเนาะอันนี้ก็คือตัวอย่างภายในเล่มนะคะ ต่อไปเลยก็คือจะเป็นวิชาจิตเวชนะคะ ก็เป็นเล่มสีน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาภายในเล่มเนาะ ต่อไปเลยก็คือจะเป็นวิชาเด็กนะคะ ก็เล่มสีส้มเนาะ จะเป็นอันนี้จะเป็นเนื้อหาภายในเล่มนะคะ ต่อไปเลยจะเป็นเล่มผู้ใหญ่เนาะ ต้องบอกว่าวิชาผู้ใหญ่นี้เป็นวิชาที่หินมากเนาะ เดี๋ยวน้องๆลองเอาหนังสือสรุปของพี่บิวตี้ไปอ่านแล้วก็ลองไปทำข้อสอบเนาะ จะรู้ว่ามันจากหินเนาะจะกลายเป็นกล้วย ก็อันนี้เป็นเนื้อหาภายในเล่มของวิชาผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปเลยคือจะเป็นหนังสือมารดาทารกเนาะ ก็จะเป็นเล่มสีชมพูนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเนื้อหาภายในเล่มเนาะ ต่อไปเลยก็คือจะเป็นเล่มผดุงครรภ์นะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างเนื้อหาภายในเล่มผดุงครรภ์นะ ต่อไปเลยจะเป็นเล่มวิชาชุมชนนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเล่มสีเขียวเนาะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเนื้อหาภายในเล่มนะคะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการดูหนังสือสรุปทั้ง 8 วิชา ต้องบอกว่าหนังสือสรุปทั้ง 8 วิชาเนี่ยพี่บิวตี้ตั้งใจทำมากเนาะ